ข้าวเกรียบสูตรใหม่ไม่มีผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบทานผงชูรสก็ลองดูคลิปนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาแจกสูตรข้าวเกรียบพีอีกแล้วค่ะ ใครสนใจเอาไปทำกินทำขายก็เอาไปนะคะ วันนี้เราจะทำเผือกหอมนะคะ จะทำมันเทศฟักทองก็ได้หมดเลยค่ะ แจกสูตรฟรีๆไม่ได้ซื้อนะคะ ใครไม่มีงานใครตกงานก็เอาไปทำกินทำขายได้ค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ต่อไปก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ จะเอาไปต้มก็ได้นะคะ นึ่งก็ได้นะคะ เอาที่เราสบายใจเลยค่ะ อันนี้ติ๋มจะต้มนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ติ๋มชั่งมันเรียบร้อยค่ะ ต้มให้สุกดีนะคะ เผือกเราสุกได้ที่แล้วก็ไปนวดแป้งกันค่ะ มาดูกันค่ะ ที่เราจะเพิ่มรสชาติข้าวเกรียบนะคะ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ รสดีนะคะ ผงเผือกหอมค่ะ เกลือนะคะ พริกป่นค่ะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงกระมังค่ะ เผือกต้มร้อนๆนะคะ มีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีได้เลยค่ะ น้ำก็ใช้น้ำที่เราต้มเผือกนะคะ ทยอยหยอดไปเรื่อยๆค่ะ เอาไปทำกินได้ทำขายได้นะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆญาติๆนะคะ ถ้ามันมีประโยชน์นะคะ เขาจะได้เอาไปทำกินทำขายค่ะ ใส่แป้งมันสำปะหลังนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ กาใบหยกนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ติ๋มว่ายี่ห้อนี้มันถูกดีค่ะ สูตรนี้ไม่มีผงชูรสนะคะ สูตรที่มีผงชูรสติ๋มลงคลิปไปแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยนะคะ สูตรนั้นก็ขายดิบขายดีนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังทำส่งอยู่ค่ะ มาแจกฟรีไม่ได้ซื้อนะคะ ลองเอาไปทำกันดูได้เลยค่ะ ติ๋มจะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ไปจดเอาได้เลยนะคะ ต่อไปก็นวดไปค่ะ มันก็จะติดมือนิดนึงนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ไปห่อเรียบกันนะคะ จะห่อเป็นใบตองก็ได้กระดาษฟอยล์ก็ได้นะคะ ถ้าเอาไปทำกินนะคะ ทั้งหมดได้หกก้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็นำใส่ซึ้งแล้วไปนึ่งกันค่ะ ติ๋มนึ่งเป็นเตาถ่านนะคะ ความร้อนมันจะสม่ำเสมอนะคะ นึ่งให้เปี้ยงจนสุกค่ะ เวลาเปี้ยงสุกนะคะ มันจะฟูก้อนใหญ่นะคะ สังเกตดูนะคะ อันนี้ฟูจนแตกเลยค่ะ ต่อไปก็พักให้เย็นโตนะคะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นสองคืนนะคะ มาค่ะ มาเปิดตู้เย็นเอาข้าวเกรียบไปตัดกันนะคะ ติ๋มแช่มาสองคืนแล้วค่ะ จริงๆแช่คืนนึงก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่แข็งตัวดีนะคะ ถ้าไม่แข็งตัวดีเก็บมันจะไม่เนียนนะคะ ใครมีเครื่องตัดก็ใช้เครื่องตัดนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องก็ใช้มีดสองคมนี่แหละค่ะสไลด์นะคะ เก็บไม่หนานะคะ เก็บบางๆนะคะ ใช้เวลานานนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆตัดไปนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนี่ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ถ้าชอบเก็บยาวก็สไลด์แนวยาวนะคะ เก็บมันก็จะยาวขึ้นค่ะ ตอดเสร็จแล้วก็ไปตากกันนะคะ เวลาตากก็ตากแบบนี้แหละค่ะ เราจะพลิกไปพลิกมานะคะ เวลาพลิกก็เอามาลมกันนะคะ แล้วก็ขยายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อากาศสดใสนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ลองหอกดูนะคะ ถ้ามันแห้งก็จะกวบแบบนี้เลยนะคะ เก็บได้เลยค่ะ ได้เยอะนะคะ เต็มกระมังเลยค่ะ ต่อไปก็ไปทอดค่ะ ในหม้อน้ำมันติ๋มจะมีเศษข้าวเกรียบไหม้นะคะ เอาข้าวสวยหุงสุกลงไปทอดนะคะ เอาเศษข้าวเกรียบไหม้ออกค่ะ แม่ค้าที่ทอดลูกชิ้นทอดไส้กรอกนะคะ น้ำมันเหม็นหืนนะคะ ลองเอาข้าวสวยลงไปทอดนะคะ กลิ่นเหม็นหืนจะหายไปค่ะ แล้วน้ำมันก็ใสนะคะ เนี่ยค่ะ เศษมันก็จะมาติดอยู่เข้าหมดเลยค่ะ ต่อไปก็ทอดข้าวเกรียบได้เลยนะคะ ทอดเสร็จแล้วไปชิมรสกันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงสีส้มนะคะ วันนี้ติ๋มก็ยังทอดส่งลูกค้าเยอะเลยค่ะ มาชิมรสกันดูค่ะ รสชาติอร่อยคนละรสนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เสียงพัดลมจะดังนิดนึงนะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ไปทำข้าวเกรียบส่ง